สวัสดีค่ะ พบกับช่องรู้ไว้ไม่โง่ เรามาเริ่มกันเลย ตอนกล่องธรรมดา แต่ทำไมแมวถึงรักนักรักหนา ไขปริศนา ลับที่ซ่อนอยู่ เคยไหมคะ เวลาที่คุณสั่งของออนไลน์มา แล้วพอแกะกล่องเสร็จ แทนที่จะทิ้งกล่องไปเจ้าเหมียวที่บ้านกลับปรีเข้ามาสำรวจ แล้วก็กระโดดเข้าไปนอนขดตัวอย่างสบายใจเฉิบ ราวกับว่ากล่องธรรมดาธรรมดาใบนั้น คือวิมานของมันซะอย่างนั้น วันนี้เราจะมาไขปริศนาลับนี้กันค่ะ ว่าทำไมกล่องที่ดูไม่พิเศษอะไรเลย ถึงได้กลายเป็นสิ่งของอันดับหนึ่งในใจของน้องเหมียวทั้งหลาย จริงๆ แล้ว เรื่องที่แมวชอบกล่องเนี่ย ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญนะคะ แต่มันเป็นวิทยาศาสตร์และสัญชาตญาณล้วนๆเลยค่ะ ลองนึกภาพแบบนี้ดูนะคะ เหตุผลข้อ 1 กล่องคือเซฟเฮาส์เป็นที่หลบภัยชั้นยอด แมวในธรรมชาติไม่ว่าจะดุร้ายแค่ไหน ก็ยังเป็นสัตว์ที่อาจตกเป็นเหยื่อของสัตว์นักล่าที่ใหญ่กว่าได้ค่ะ ดังนั้น สัญชาตญาณในการหาที่ซ่อน ที่กำบัง ที่จะทำให้พวกเขารู้สึกปลอดภัย ก็เลยฝังอยู่ใน DNA กล่องกระดาษ ที่มีขอบสี่ด้านปิดล้อม ด้วยผนังที่แข็งแรง ก็เลยกลายเป็นเหมือน ป้อมปราการส่วนตัว หรือบังเกอร์นิรภัยสำหรับน้องแมวทันทีที่พวกเขาได้เข้าไปอยู่ข้างในนั้น ลองคิดดูสิคะ เวลาที่เราเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน เช่นเสียงฟ้าร้องดัง ดังเสียงเครื่องดูดฝุ่นที่น่ากลัว หรือแม้กระทั่งการมีแขกแปลกหน้ามาที่บ้าน น้องแมวส่วนใหญ่จะรู้สึกไม่ปลอดภัยทันที และสิ่งที่พวกเขาจะทำก็คือการหาที่ซ่อนตัวครับ บางตัวอาจจะวิ่งไปหลบใต้เตียงใต้ตู้ หรือแม้แต่ในตู้เสื้อผ้า แต่ถ้ามีกล่องวางอยู่ล่ะ ก็กล่องนี่แหละ คือคำตอบแรก ๆ ที่พวกเขาจะพุ่งตัวเข้าไป มีงานวิจัยที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยยูเทรคในเนเธอร์แลนด์ด้วยนะคะ เขาศึกษาพฤติกรรมของแมวในศูนย์พักพิงสัตว์ แล้วพบว่าแมวที่ได้กล่องกระดาษมาอยู่ด้วย จะมีระดับความเครียดลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ เพราะกล่องช่วยให้พวกเขารู้สึกว่ามีพื้นที่ส่วนตัวที่ปลอดภัย สามารถหลบเลี่ยงการถูกจ้องมอง หรือการเผชิญหน้ากับสิ่งแปลกใหม่รอบตัวได้ค่ะ เหมือนกับมีพื้นที่ส่วนตัวให้ได้สงบจิตใจนั่นเอง เหตุผลข้อที่ 2 กล่องช่วยสร้างความอบอุ่น และความสบายขั้นสุด รู้ไหมคะว่า อุณหภูมิในร่างกายของแมวปกติจะสูงกว่ามนุษย์นิดหน่อย อยู่ที่ประมาณ 38 ถึง 39 องศาเซลเซียส ทำให้พวกเขาเป็นสัตว์ที่ชอบความอบอุ่นมาก ๆ เลยค่ะ และกระดาษสลัง หรือกล่องกระดาษเนี่ย มีคุณสมบัติเป็นฉนวนกันความร้อนที่ดีเยี่ยมเลยนะคะ เวลาที่แมวเข้าไปนอนขดตัวอยู่ในกล่อง อุณหภูมิในร่างกายของพวกเขาจะถูกกักเก็บเอาไว้ ทำให้รู้สึกอบอุ่นและสบายตัวมาก ๆ ค่ะ โดยเฉพาะในวันที่อากาศเย็นๆ หรือในห้องที่มีอุณหภูมิต่ำ การที่ได้ซุกตัวในกล่องเล็กๆ อบอุ่นอบอุ่นเนี่ย ถือเป็นสวรรค์ของพวกเขาเลยล่ะค่ะ ไม่เชื่อ ลองสังเกตดูสิคะว่า แมวเราชอบไปนอนในที่ที่แดดส่อง หรือซุกตัวใต้ ผ้าห่ม หรือแม้กระทั่งในตะกร้าผ้าที่อุ่นๆ นั่นก็เป็นเพราะว่าพวกเขากำลังมองหาความอบอุ่น และมุมสบายๆ เหมือนเวลาที่เข้าไปอยู่ในกล่องนี่แหละค่ะ บางทีกล่องเล็กไปหน่อย พวกเขาก็ยังพยายามเบียดตัวเองเข้าไปให้ได้เลย เพราะความอบอุ่นและรู้สึกปลอดภัย มันดึงดูดใจเกินกว่าจะต้านทานได้จริงๆ ค่ะ เหตุผลข้อที่ 3 กล่องคือ สนามเด็กเล่นชั้นเยี่ยม และเป็นจุดซุ่มโจมตีที่ดีที่สุด แมวเป็นนักล่าโดยกำเนิดค่ะ แม้จะกลายมาเป็นสัตว์เลี้ยงในบ้านแล้ว แต่สัญชาตญาณนักล่าก็ยังคงอยู่เต็มเปี่ยม และกล่องกระดาษนี่แหละค่ะ ที่เป็นอุปกรณ์การล่าอันดับหนึ่งของพวกเขา กล่องที่มีช่องทางเข้าออกเพียงช่องเดียว หรือมีรูให้มองลอดได้เล็กน้อย เป็นจุดซุ่มโจมตีที่สมบูรณ์แบบที่สุดเลยค่ะ ลองนึกภาพดูสิคะ น้องแมวจะซ่อนตัวอยู่ในกล่อง เงียบๆแล้ว พอมีเหยื่อ ไม่ว่าจะเป็นของเล่น หรือแม้กระทั่งเท้าของคุณที่เดินผ่านไปมา ก็จะพุ่งตัวออกมาจับอย่างรวดเร็ว นี่แหละค่ะ คือเกมล่าเหยื่อ ในเวอร์ชันบ้านบ้านของพวกเขา เคยมีคนเลี้ยงแมวคนหนึ่งเล่าว่า เขาชอบเล่นซ่อนแอบกับแมวในบ้าน แล้วแมวก็ชอบซ่อนตัวอยู่ในกล่อง พอเขาเดินผ่านแมว ก็จะกระโจนออกมางับข้อเท้าเบาๆแบบไม่ให้เจ็บ ซึ่งเป็นวิธีการแสดงออกถึงสัญชาตญาณนักล่า และการเล่นสนุกของพวกเขาค่ะ กล่องไม่ได้เป็นแค่ที่หลบภัย แต่เป็นฐานทัพสำหรับการเล่นสนุกของน้องเหมียวด้วยค่ะ เหตุผลข้อที่ 4 กล่องช่วยลดความเครียดและสร้างความคุ้นเคย อย่างที่เล่าไปถึงงานวิจัยในศูนย์พักพิงสัตว์นะคะ การมีกล่องให้แมวได้ซ่อนตัว สามารถลดระดับความเครียดของพวกเขาได้จริงค่ะ ไม่ใช่แค่ในศูนย์พักพิงเท่านั้น แต่ในบ้านของเราเองก็เหมือนกัน เวลาที่บ้านเรามีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง เช่น ย้ายบ้านเฟอร์นิเจอร์เปลี่ยนไป หรือมีสมาชิกใหม่เข้ามาในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ แมวจะรู้สึกเครียดและไม่คุ้นเคยได้ง่ายๆค่ะ แต่ถ้ามีกล่องกระดาษที่พวกเขารู้สึกปลอดภัยอยู่ จะช่วยพวกเขารับมือกับความเครียดได้ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ กล่องจะกลายเป็นเหมือนของวิเศษ ที่ช่วยให้พวกเขารู้สึกสบายใจ และปลอดภัยในสถานการณ์ที่ไม่คุ้นเคยได้ เคยเห็นไหมคะ เวลาที่ต้องพาแมวไปหาสัตวแพทย์ บางคนจะเปิดตะกร้าใส่แมวทิ้งไว้ในบ้านบ่อยๆ ให้แมวได้เข้าไปเล่น ได้เข้าไปสำรวจ เพื่อให้พวกเขารู้สึกคุ้นเคยกับตะกร้าที่จะใช้เดินทาง คล้ายคล้ายกับกล่องกระดาษนั่นแหละค่ะ พอรู้สึกคุ้นเคยแล้ว ความกลัวหรือความเครียดก็จะลดลงไปเองค่ะ เหตุผลข้อที่ 5 ความแปลกใหม่และการสำรวจ แมวเป็นสัตว์ที่ขี้สงสัยมากๆค่ะ อะไรก็ตามที่เข้ามาในพื้นที่ของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นถุงช้อปปิ้งใบใหม่ ตะกร้าผ้าที่เพิ่งเอาเสื้อผ้าเข้ามา หรือแม้แต่กระเป๋าเดินทางที่เพิ่งกลับมาจากทริป พวกเขาก็ต้องเข้าไปสำรวจตรวจสอบดมๆ ถูๆกันอย่างละเอียดเลยครับ และกล่องกระดาษก็เช่นกันค่ะ กล่องใบใหม่ที่เพิ่งมาถึงพร้อมของข้างใน มีกลิ่นแปลกๆที่น่าสนใจ มีพื้นผิวสัมผัสที่ไม่เหมือนใคร ทำให้เป็นสิ่งกระตุ้น ความอยากรู้อยากเห็นของน้องแมวได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ พวกเขาจะใช้เวลาสำรวจกล่องดมกลิ่น ถูไถ เพื่อทำความรู้จักกับสิ่งใหม่ๆเหล่านี้ เหมือนกับการออกสำรวจโลกใบเล็กๆของตัวเองเลยค่ะ เหตุผลข้อที่ 6 การทิ้งกลิ่นเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของ อีกหนึ่งเหตุผลสำคัญที่ทำให้แมวชอบกล่อง คือการทิ้งกลิ่นเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของค่ะ แมวมีต่อมกลิ่นอยู่หลายที่บนร่างกาย ทั้งบริเวณแก้มเท้าและโคนหาง เวลาที่พวกเขาเอาแก้มไปถูไถกับกล่อง หรือเอาเท้าไปนวดนวดขยำขยำกล่อง ที่เรียกว่าการนวดแป้ง นั่นคือการปล่อยฟีโรโมนและกลิ่นส่วนตัวของพวกเขา เพื่อบอกว่านี่คือพื้นที่ของฉันนะ การที่กล่องกระดาษสามารถดูดซับกลิ่นได้ดี ก็ยิ่งทำให้กลิ่นของพวกเขายังคงอยู่ได้นาน ทำให้กล่องนั้นกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่เต็มไปด้วยกลิ่นหอมๆสำหรับพวกเขาของตัวเอง และเมื่อกลิ่นของตัวเองอยู่เต็มไปหมด กล่องนั้นก็จะยิ่งน่าอยู่ น่าใช้มากขึ้นไปอีกค่ะ เหมือนเป็นการประกาศให้โลกรู้ว่ากล่องใบนี้เป็นของฉัน โดยปริยาย เห็นไหมคะว่ากล่องกระดาษธรรมดาธรรมดาที่เรามองข้ามไปเนี่ย จริงๆ แล้วมันเป็นมากกว่าแค่เศษกระดาษใช้แล้วนะคะ แต่มันคือสิ่งมหัศจรรย์ที่ตอบสนองต่อสัญชาตญาณ ความต้องการ และความสุขของน้องแมว ได้ในหลากหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัย ความอบอุ่น การเล่นสนุก การลดความเครียด ความอยากรู้อยากเห็น หรือแม้แต่การประกาศอาณาเขต ดังนั้น ครั้งต่อไปถ้าคุณเห็นเจ้าเหมียวตัวโปรดกระโดดเข้าไปนอนในกล่องกระดาษ แทนที่จะสงสัยว่าทำไมตอนนี้คุณคงเข้าใจแล้วนะคะ ว่าทำไมกล่องถึงเป็นสวรรค์บนดินของน้องแมว แล้วอย่าลืมเก็บกล่อง สวยๆ ไว้ให้น้องเหมียวของเราได้ฟินกันด้วยนะคะ อยากฉลาดขึ้นวันละนิด กดติดตามไว้เลย แล้วเจอกันในความรู้ง่ายๆ ตอนต่อไปค่ะ